ข้าราชการที่เคยจัดเป็นข้าราชการพลเรือนประเภทหนึ่งตามระเบียบข้าราชการพลเรือนนะ แต่ในปัจจุบันได้แยกออกไปแล้วเพราะมีระเบียบเขียนมาโดยเฉพาะ ถูกยกเลิกไปแล้วฮะ คืออะไรครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับอาจารย์นะในหัวข้อของข้าราชการพลเรือน การจัดระเบียบข้าราชการพลเรือนเนี่ยเป็นไปเพื่อผลสัมฤทธิ์นะฮะต่อการบริหารงานและต่อภารกิจของรัฐนะครับ ความมีประสิทธิภาพครับความคุ้มค่าครับโดยให้ข้าราชการเนี่ยปฏิบัติราชการอย่างมีคุณธรรม อย่างมีคุณภาพ ความหมายของข้าราชการพลเรือนคืออะไรครับ ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการพลเรือน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่อาจารย์พูดแล้วพูดอีก มีเขียนไว้ครับ ในมาตราที่สี่ครับ ของพระราชบัญญัตินี้ เขาบอกความหมายครับของข้าราชการพลเรือน เขาบอกว่าข้าราชข้าราชการพลเรือนนั้นหมายความว่า บุคคลซึ่งได้รับการบรรจุและก็แต่งตั้งตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้รับราชการโดยได้รับเงินเดือนจากเงินงบประมาณในกระทรวง กรมฝ่ายพลเรือน เพราะฉะนั้นบุคคลที่เราจะถือว่าเป็นข้าราชการพลเรือนตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้จากความหมายนั้น ที่อาจารย์กล่าวข้างต้นนั้น แยกได้สองประการครับ ประการที่หนึ่ง ต้องเป็นผู้ที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งนะให้เป็นข้าราชการตามระเบียบข้าราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งได้แก่ข้าราชการพลเรือนสามัญ และก็ข้าราชการพลเรือนในพระองค์ ประการที่สองครับ ต้องเป็นผู้ที่ได้รับเงินเดือนจากเงินงบประมาณในกระทรวงกรมฝ่ายพลเรือน นี่ฮะนี่คือความหมายของข้าราชการพลเรือน เรามาดูต่อครับ ประเภทของข้าราชการพลเรือน ตามระเบียบข้าราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้าราชการพลเรือนนั้นมีอยู่สองประเภท และสองประเภทนี้จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของ คณะกรรมการ ราชการพลเรือนโดยตรงครับ ก็คือกพ.ครับ ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของกพ.โดยตรงก็คือ หนึ่ง ข้าราชการพลเรือนสามัญ ได้แก่ ข้าราชการพลเรือนซึ่งได้รับ ราชการโดยการบรรจุโดยการแต่งตั้งตามที่บัญญัติไว้ในลักษณะที่สี่ของข้าราชการพลเรือนสามัญ ซึ่งมีจำนวนมากที่สุดเลย ได้แก่ ข้าราชการพลเรือนทั่วไปที่ปฏิบัติงานอยู่ตามกระทรวงกรมฝ่ายพลเรือนหรือจังหวัดหรือในอำเภอในภูมิภาคเช่นตำแหน่งปลัดกระทรวงผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดปลัดอำเภอนายอำเภอ สองครับ ข้าราชการพลเรือนในพระองค์ ได้แก่ ข้าราชการพลเรือนซึ่งรับราชการโดยบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในพระองค์พระมหากษัตริย์ตามที่กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกาได้แก่ข้าราชการพลเรือนในสังกัดสำนักราชเลขาธิการหรือสำนักพระราชวังเท่านั้น ข้าราชการที่เคยจัดเป็นข้าราชการพลเรือนประเภทหนึ่งตามระเบียบข้าราชการพลเรือนนะ แต่ในปัจจุบันได้แยกออกไปแล้วเพราะมีระเบียบเขียนมาโดยเฉพาะ ถูกยกเลิกไปแล้ว คืออะไรครับ เช่น ข้าราชการตำรวจ นี่ไม่ใช่ข้าราชการพลเรือนแล้วนะแต่เมื่อก่อนเคยเป็น ข้าราชการพลเรือนข้าราชการตำรวจตอนนี้เนี่ย แยกข้าราชการตำรวจเนี่ยให้มาขึ้นกับระเบียบข้าราชการตำรวจโดยเฉพาะแล้ว แยกมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าสองหนึ่ง สองครับ ข้าราชการครู ตอนนี้ก็ได้แยกข้าราชการครูออกมาแล้วนะฮะ โดยให้ข้าราชการครูเนี่ยขึ้นกับระเบียบข้าราชการครูโดยเฉพาะแล้ว แยกมาตั้งแต่วันที่เก้าตุลาคม สองห้าสองสาม แล้วก็สามครับข้าราชการพลเรือนรัฐพาณิชย์ อันนี้ได้ถูกยกเลิกไปเลยครับ นะยกเลิกไปเลย นะตามระเบียบของข้าราชการพลเรือน ต่อมา เรามาดูคุณสมบัติทั่วไปและลักษณะต้องห้ามของการที่จะเป็นข้าราชการพลเรือนครับนักศึกษา ถูกเขียนไว้ในมาตราสามสิบหกของพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับ บอกไว้ว่าผู้ที่จะเข้ารับราชการเป็นข้าราชการพลเรือนนั้นต้องมีคุณสมบัติทั่วไปและต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณสมบัติทั่วไปคืออะไร หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปี สาม เป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขด้วยความบริสุทธิ์ใจ นี่คือลักษณะทั่วไป ต่อมา มาดูลักษณะต้องห้ามครับ ต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่เป็นคนไร้ความสามารถคนเสมือนไร้ความสามารถเป็นผู้ไม่ถูกอยู่ในระหว่างการพักราชการไม่เคยต้องได้รับโทษจำคุกถูกไล่ออกปลดออกไม่เคยมีความบกพร่องในศีลธรรมอันดีอันเป็นที่รังเกียจไม่เป็นกรรมการผู้ดำรงตำแหน่งที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการบริหารพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ในพรรคการเมือง จริงๆมีตั้งสิบเอ็ดข้อฮะ แต่ฉันพูดภาพรวมให้เห็น สิบเอ็ดข้อนี้ เพราะฉะนั้นสรุปอย่างนี้ครับ ผู้ที่จะเข้ารับราชการเป็นข้าราชการพลเรือนเนี่ย ซึ่งมีลักษณะต้องห้ามนะฮะโดยเฉพาะข้อที่บางข้อนะที่อาจารย์กล่าวไป อาจนะพิจารณายกเว้นให้เข้ารับราชการได้ โดยไม่ทำให้คุณสมบัติขาด นะฮะก็จะมีบางข้อที่กฎหมายยกเว้นให้ แต่ถ้าเป็นกรณีที่มีลักษณะต้องห้ามนะตามข้อแปดกับข้อเก้า ผู้นั้นต้องออกจากงานหรือออกจากราชการไปเกินสองปีแล้วและในกรณีที่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อสิบ ผู้นั้นต้องออกจากงานราชการไปเกินสามปีแล้ว และต้องมิใช่กรณีที่ออกจากงานหรือราชการโดยทุจริตต่อหน้าที่ ถึงจะกลับเข้ามาทำงานได้ ข้อแปดข้อเก้าว่ายังไงมาดูกัน ข้อแปดเนี่ยเป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกเพราะกระทำอ่ะปลดออกไล่ออกจากรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐ ข้อเก้านี่เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกหรือปลดออกเพราะกระทำผิดวินัยตามพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนสองห้าห้าหนึ่งหรือตามกฎหมายอื่น แปดกับเก้าเนี่ยถ้าเราให้ออกหรือปลดออกนะฮะ แบบเนี้ยถ้าเกินสองปีแล้วกลับมาทำได้ แต่ถ้าเป็นข้อที่สิบครับเป็นผู้เคยถูกลงโทษไล่ออก เพราะกระทำความผิดตามพรบระเบียบ ข้าราชการพลเรือนสองห้าห้าหนึ่งหรือตามกฎหมายอื่น อันนี้ถูกไล่ออกนะ แบบนี้ต้องถูกไล่ออกเกินกว่าสามปีแล้ว ถึงจะกลับมาสอบมารับราชการได้ใหม่นะฮะ การพิจารณาการลงมติของกพในเรื่อง การยกเว้นลักษณะต้องห้ามของข้าราชการพลเรือนก็มีกฎหมายครับที่วางหลักเกณฑ์ไว้นะหนึ่งโดยมติของกพนะว่าในการยกเว้นดังกล่าวเนี่ยกพจะต้องลงมติกันครับโดยมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสี่ในห้าของจำนวนกรรมการในที่ประชุม นะ แล้วก็การลงมตินั้นจะต้องทำเป็นการลับ อันหนึ่งนะฮะการขอยกเว้นให้เป็นไปตามระเบียบที่กพกำหนดกพเนี่ย เขาจะยกเว้นไว้ให้เป็นการเฉพาะรายหรือจะประกาศยกเว้นให้เป็นการทั่วไปก็ได้ ดูต่อครับสุดท้าย การจ่ายเงินเดือน เงินประจำตำแหน่งและก็เงินเพิ่มเติม ในระเบียบข้าราชการพลเรือนนะ สองห้าห้าหนึ่ง เขากำหนดไว้เลยว่าการจ่ายเงินเดือน และเงินประจำตำแหน่งให้ข้าราชการพลเรือนนั้นน่ะ ให้เป็นไปตามที่ระเบียบกพนะฮะกำหนด โดยระเบียบกพกำหนดได้เนี่ยจะต้องได้รับความเห็นชอบจาก กระทรวงการคลัง เห็นไหมนักศึกษาอย่าลืมเพราะว่าเราจะเอาเงินจากคลังของแผ่นดินมาจ่าย ก็จะต้องถามคนที่ดูแลคลังก่อนว่าเงินนั้นพอไหมนะฮะ ดูต่อฮะ ข้าราชการพลเรือนเนี่ย เขาอาจจะได้รับเงินเพิ่มเติมได้นะ สำหรับตำแหน่งที่เขาประจำอยู่ เช่นเขาไปทำงานต่างประเทศนะ หรือตำแหน่งในบางท้องที่ หรือตำแหน่งในบางสายงาน ตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษที่จะได้รับการพิจารณาจากกพครับโดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลัง ทั้งนี้ข้าราชการนั้นน่ะก็อาจจะได้รับเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวตามภาวะเศรษฐกิจได้นะตามหลักเกณฑ์และก็วิธีการที่คณะรัฐมนตรีกำหนด เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเห็นได้ว่าการจ่ายเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งหรือเงินเพิ่มที่อาจารย์กล่าวไปนั้นน่ะกพเป็นคน อนุมัติ แต่การจะอนุมัติหรือการพิจารณาความเห็นชอบนั้นจะต้องได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงการคลังก่อนนะถึงจะจ่ายได้ถึงจะกำหนดให้เป็นอัตราเงินเดือนได้ นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็พูดถึงข้าราชการพลเรือนนะฮะก็จบเพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวพบกันหัวข้อใหม่ในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ